ตอนนี้เราได้ตัวเล็กกว่าเดิมอีกครับ มาแล้วครับตัวที่3ครับ ลูกสวายครับ ตัวที่4ครับตัวที่4ปลาแปบ โดดลงน้ำเลยโดดลงน้ำเลย ง่ายๆนี่เขาอ่ะพี่โดดลงน้ำไปเลย เอาเข้ามาเอาเข้ามา ใจเย็นใจเย็น สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ อันนี้มันเขตอะไรนะครับพี่
บางไทรครับ
อันนี้มันเขตบางไทรครับตอนนี้เราอยู่ที่แพลุงเปียกครับ เราจะมาลองตกปลากันดูครับของพี่วุฒิก็ลงเบ็ดตกกุ้งไว้นะครับเดี๋ยวผมก็จะตก พวกปลากดพวกปลากินขนมปังนะครับซื้อขนมปังมาห่อหนึ่ง ดูกันนะครับว่าวันนี้จะได้ตัวหรือเปล่า ครับแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
ที่นี่ห้ามออก ที่นี่งดการถ่ายภาพนะครับ
ครับอันนี้คน
ที่นี่งดการถ่ายภาพนะครับ
ตกกุ้งครับ จะได้กินข้าวหรือเปล่าต้มยำกุ้งกับคนนี้ครับ
นี่ต้มยำต้มน้ำรอไปแล้วรอกุ้งใส่อย่างเดียว
<laughs> มารอกันดูครับผม มารอดูกัน
เอาแล้วนี่ถุงขนมปังที่ไหนเนี่ย
ของเก่าหรือเปล่า
ของใครสีแดง
ไม่แน่ใจมีป่ะล่ะ
ช่วงนี้น้ำยังตายอยู่นะครับเราต้องรอให้น้ำเดินสักนิดหนึ่งก่อน
รอ เมื่อกี้กุ้งตัว3 ตัวโลหลุดไปตัวแล้วอีก3 ตัวโล พลาดเลย
น่าเสียดายครับ
เสียดายครับเมื่อกี้นี้โอ้โหว่าจะมาย่างนะเนี่ยสับต้มยำนะ
น่าตื่นเต้นมาก <laughs> เดี๋ยวรอ
3 ตัวโลประมาณเนี้ยตัวประมาณเนี้ยครับ
เอาสักตัวตอนเนี้ยตัวละขีดก็เอา
เดี๋ยวรอน้ำเดิน
ตัวละขีดไม่ง่ายนะ
สักพักหนึ่งครับ
ตัวละขีดก็เอา
ตอนนี้ผมเอาขนมปังลงไปแล้ว
10 ตัวขีดยังหายากตอนเนี้ย
ตัวละขีดก็เอาแล้ว
ครับ เรามาดูกัน
เดี๋ยว
ฝนตกครับฝนตกตอนนี้
ปัญหาคือเวลาเมามันร่วงเจ็บ
น้ำเริ่มเดินแล้วนะครับ แต่ยังเงียบอยู่ครับ
เวลาเมามันร่วงเจ็บ
เลยมา
นะปู
เอาแรงก่อนครับตอนนี้
เราได้กินปลานะคะ
สองตัว
เราจะต้องได้กินปลาครับวันนี้ ใครไม่เชื่อถามพี่เลิศเลย โน่นครับนั่งอยู่คนเดียวเฝ้าปลาเลย
สุดาสองคน ยกไม่ไหว
เราต้องได้กินปลา
ได้ ปวดที่ไหว
ตอนนี้ปลาไม่กินเบ็ดครับ คนกินข้าวก่อน
เอาสิลองสิ
เอาแรงไว้เยอะกับปลาตัวใหญ่ๆครับ
จริง
ไม่ลวกเหรอ
พอรับได้ผักบุ้งมันมาจากไหน
ตอนแรกผมว่าเอาหน่อไม้ผมว่าหน่อไม้มันยังพอกรุบได้อยู่พอแล้วไม่ใช่เขาเอาหน่อไม้เขาใส่ไปแล้วไงโอเคผมรับได้อยู่
ดู ของหวาน
ตั้งผักบุ้งมันไม่เข้านะลอง
ทำจากหน่อไม้กับผักบุ้งครับ
ต้องให้พี่ตั้มแดกดูอ่ะแล้วได้ไหม
อร่อยอยู่นะแต่ว่ามัน
มันได้อยู่
ได้อยู่นะอร่อยอยู่มันคล้ายๆข้าวเปียกอ่ะ
กินไปเลยนะผักบุ้งกับเห็ดมึงอ่ะเอากินเลยกินเลยเมื่อทำอ่ะ เป็นไง
ได้อยู่
ใครจะไม่บอกว่าตัวเองทำไม่อร่อย
แล้วมันอร่อยนะ อร่อย
ใส่ข้าวไปด้วย
หรือเปล่าอ่ะ
พอดีเลย
ผมขอโซดาหน่อยนี่นะโอ้ยปวดตามากตอนนี้มันขายดีอ่ะเรารวย
ตอนนี้ปลามันไม่กินเบ็ดแล้วนะครับ
ตอนนี้เหตุการณ์ปกติ
มันเที่ยงคืนแล้วครับปลาไม่กินเบ็ดแล้วครับ
ตอนนี้มี
คนเลยเริ่มมากินดื่มกันแทน นะครับ จอน
มีแต่ปูจอนจอน จอน จอนวะ ยิ่งกว่าไอ้ไข่ก็จอนนี่แหละ
ตอนนี้ก็ประมาณตี 3แล้วนะครับ ปลายังไม่กัดสักตัวครับ น้ำตายทั้งคืน
เฝ้าดูปลา
เราจะเฝ้าต่อเลย ถึงสว่างครับ หรือยังไง
แล้วแต่
สักพักก็ได้
รอสักพักครับรอดูน้ำดูปลาด้วย
สักพักใหญ่ๆนะ
โอ้พักมาตั้ง6 โมงเนี่ย
ดูเลมอนมา
เดี๋ยวก็
เช้าแล้วครับ น้ำยังไม่เดินเลยครับวันนี้ เมื่อคืนได้มาตัวหนึ่งครับ จับขังไว้ ปลาไหลครับ ปลาไหลเข้ามากินเบ็ดนะครับเมื่อคืน ผิดคาด มันเอาอะไรมาด้วยเนี่ย ปีศาจปะเนี่ย ครับหนึ่งแต้ม ตกกันต่อครับ ตัดภาพเข้ามาอีกถึงรุ่งเช้าวันถัดมานะครับ ปลาไม่กินเลยครับ น้ำตายทั้งวันทั้งคืนเลย กินข้าวต้มกันครับ เพื่อนๆก็มาเต็มทุกแพเลยครับตอนนี้ ผักตบก็มาด้วยครับ ตอนนี้เปลี่ยนแผนแล้วครับ เล็กไม่ได้ต้องล่อปลาเล็กแล้วครับ
แต้มแล้วได้2 แต้มแล้ว
หมานหมานหมาน มาแล้วครับ ตัวที่สามครับ ลูกสวายครับ ตัวที่สี่ครับ ตัวที่สี่ปลาแปบ ตอนนี้เราได้ตัวเล็กกว่าเดิมอีกครับ เอาไงดี จะอยู่ต่อหรือจะพอแค่นี้เนี่ย ตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
48ครับ 14:08
11 โมงแล้วครับ ยังเงียบกิ๊บอยู่ดีครับ
11 โมงพวกกำลังจะกินครับ
กำลังจะกินกำลังจะตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ ผมก็รอทั้งคืน ดูผลงาน
คลิปตอนได้ปลา
มันลอดขาไปเลยครับ
หลบเลยเนี่ย
ดูครับ ผลงานผมครับ
เราจะดันบ้างเหรอ
คนเดียวเลยวันนี้
อ้าวนุ้ยเมื่อกี้เนี่ยดันอยู่
อ้าว
ดันในหัวอันนี้ออกเดียวพอจบเลย
ต้องทำตัวให้เป็นประโยชน์ครับ เพราะว่า
เนี่ยดันหัวเนี่ยหัวโฟม
ผักตบมันเยอะมากครับ วันนี้ เราเป็นแพแรกเราต้อง เขาเรียกอะไรนะ ช่วยสังคม ลงน้ำไปเลยครับ ลงน้ำไปเลย น้ำไปเลย
อ้าวโอ้ยดันไม่ต้องออกไปไม่ต้องออกไปไม่ต้องออกไป
เอ้ยมันต้องเอาเชือกผูกดีไหมล่ะ เชือกผูกก่อน เอาเข้ามาก่อน เอาเชือกผูกก่อน เรากำลังจะทำให้ผักตบมันไหลออก ให้มันผ่าน แพเพื่อนๆไปนะครับ ช่วยเหลือสังคมครับ <laughs> จะบอกว่าตกปลาไม่ได้ก็หาอะไรทำไปเพลินๆ ให้เอาไปไกลๆเลย
ไม่เราตกตรงนี้ไงให้มันไปตรง
นี่นะกินอย่างนี้แล้ว
เราจะให้มันฉลับเพื่อไม่ให้เข้าแพเพื่อน
บอกป้าแจ๋วมาเร็ว
เฮ้ยมาแล้วเหรอ เข้าแล้วครับ เข้าแล้ว เข้าแล้วครับ เขาโอ้โหโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย หนักเว้ยหนักหนักหนัก
สู้ใหญ่เลย
โอ้ยว้าวไอ้ข้าว ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยมึงจะยกอย่างนั้นเดี๋ยวรุด เอาเว้ย
พี่มาพี่เลิศมาเร็ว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  โดดลงน้ำเลยโดดลงน้ำเลย
ง่ายๆนะไอ้เขาอ่ะ
พี่โดดลงน้ำไปเลย
เดี๋ยวมันนี่ เอาเข้ามาใกล้ๆตรงนี้
เอาเข้ามาเอาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ไม่อย่าไปจับอันนั้นผม
ใจเย็นใจเย็นกระชังมันเล็ก
ทำไมมันเบาจังวะ
ใจเย็นใจเย็นเอานอนคันนอนคันเลยนอนคันดิ
เบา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 ลงเบาลงถูกต้อง โอ้ มาจากไหนมาแย่งซีนกันได้ไงบัดนี้
สมกับที่เรารอเป็นคืนนะเนี่ย
โอ้มาแย่งซีนกัน โอ
แล้วไม่มีใครสนใจบอลเลย
้ตายแล้วตายแล้ว โอ้ย
เฮ้ยคันเบ็ดหัก
รอมา2 วัน 2 คืนครับตายหาเลย
แล้วไม่มีใครสนใจมันเลย
โอ้ยเทพเลยครับ
แล้วไม่ได้เขาเล็กด้วย ไอ้เขาใหญ่ด้วย
ปลาเขาไม่ใช่ปลาเรา
อยากดูไหม
เอาออกเอาออก
เห็นนะ
เอาลงพื้นก่อนเอาลงพื้นก่อน
นั่นไงไอ้ทอยมันจะงับไง
นี่ครับล็อก
ไอ้ไม่งับหรอก
ไอ้ตัวที่มันฮุบน้ำอยู่นั่นแหละ
นั่นละ
ไป
อย่าไปกัดอย่าไปกัดมันปล่อย
ตัวสวยด้วย
ไปต้มยำแล้วเว้ย
โอ้ งานงอกครับ
ต่อแพ้อีกคืนนึงเหรอ
นี่ครับ
เอามากับพ่อมาบาดดิ
นี่ครับ
ถอย
โอ้ย ไป
เฮียแต่ว่าท้องกูไม่รอดพอแล้ว
ไป ไป สำหรับวันนี้ก็ตัวนี้ประมาณโลครึ่งนะครับถึงเกือบ2 โลน่าจะ2 โลได้
ไซส์ประมาณหนวดเนี่ยเอาขึ้นมาไซส์ประมาณหนวด
ครับ รอมา 2 วัน 1 คืนครับ ก็
ไซส์นี้ก็6 โลครึ่งนะครับ
<laughs> เอาเลย
ก็
พอแล้ว
เฮียก็
เฮ้ย
ไอ้เนี่ย
กวนกู
ถอยยังอีก
ไปพอแล้วพอแล้วพอแล้วไปไปไปเก็บครับเก็บครับ
พอแล้ว
สวัสดีครับ หลังจากได้ปลาเขาแล้วก็ผมก็กำลังเปลี่ยน เบ็ดใหม่ครับผมผูกเบ็ดใหม่ เพราะเมื่อกี้เราก็ได้ไซส์ไป3เกือบ2 โลกว่ากับ3 โล สายปลาเขาปากมันสาก เหมือนกระดาษทราย แล้วทำให้สายไอ้หน้าเราสายหลีดหน้าเราที่เราใช้สาย PE ทำ เดี๋ยวมันจะขาด ต้องผูกใหม่ครับ คันก็ไม่ใช่คันผมหรอก เบ็ดก็ไม่ใช่เบ็ดผม ผมก็เลยไม่เชื่อใจในการผูก ผมก็เลยต้องมาผูกเอง เจ้าของเขาตีทิ้งครับผม เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าปลากินเขาดูไม่ออก ดีที่ผมดูเป็น เซียนปลาบ่อเป็นไงครับ ดูปลาธรรมชาติไม่ออก ผูกใหม่ครับผูกใหม่
นี่ผมไปดูเขาทำปลาเลยนะครับ ได้ปลามาก็ทำกินกันครับ
เอาเปล่า
เชฟอุ้ยทำอะไรครับโอ้ยระวังมันหล่นนะครับ
ปลา ผมครับ ปลาผมที่ตกได้ครับไม่ใช่ปลาเขานะครับ
เฮ้ยพุงอย่าทิ้งนะพุงอ่ะ พุงอย่าทิ้งนะ
ครับผม
เมนูอะไรบ้างครับวันนี้
โอ้มีดไม่คมเหรอมันหั่นเละงั้นน่ะ
อยากกินอะไรครับอยากกินเมนูอะไร สั่งได้เลยครับ
ต้มยำกับผัดไหม
ตกก็ตกเองแถมต้องทำให้กินอีกสุด
ผัดเผ็ดไหม
โฉ
ยอดครับ
ต้มยำ
ชีทอดกระเทียมราดพริก
อ่า
แล้วก็
ผัดเผ็ดผัดเผ็ด
ต้มยำ5
ต้มยำ
เมนูตัวเดียวเนี่ย
เดี๋ยวรอดู
เราดูตอนเสร็จ
เขาทำเสร็จนะครับ
ครับผม
เรามากินกัน
จะตัดภาพไป
แจ็ค
เป็นไงบ้างครับ
ครับผมกำลังจะทำไอ้นี่ครับ ก็จะมีปลาเค้าทอดกระเทียม แล้วก็จะมีต้มยำปลาเค้า แล้วก็ผัดครับผมผัดใส่หน่อไม้ดอง
โอ้โห
3 เมนู ไซส์สวยๆ
ยอดเลย
ก็จะแบ่งแยกเนื้อครับผม
3 เมนู
เดี๋ยว
จัดเต็มเลยครับ
เสร็จเนี่ยเดี๋ยวจะตาม
โอ
ทำไปเลยทำไปกับหน่อไม้ดองอ่ะ
ไป้ดูตอนต้ม
ยอดเลย
ตัวเนี้ยทำไปกับหน่อไม้ดองเลย
อันนี้มี ตัวนี้คือปลาอะไรครับเนี่ย
ปลากดทะเล
กดทะเล
ทะเล หลงเข้ามาเจ้าพระยา เสร็จเชฟอุ้ยนะครับงานนี้
นี่ครับ จัดไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ
ไอ้ขวดนั้นเราไปทับมันเลยเนี่ยมันตายแล้วก็
เดี๋ยวเราจะไปทอดตรงนั้น
อันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
เตรียมเครื่องต้มยำให้เชฟค่ะ
โอ้ ดูมือครับ
เชฟอุ้ยทำต้มยำ
ซีดไว้รอเลย จนมัน
มานี่เร็ว
น้ำเหรอคะน้ำเหรอใช่
ลอยมา
น้ำไหน น้ำในแม่น้ำเลยอ่ะ
เร็ว
ไปโดดวะลงไปงมลงมา
ไงบ้างครับเชฟ
อ๋อนี่ต้มยำแล้วครับเนี่ย
โอ้โห สีสันน่ากินมากเลย
นี่ครับ ไอ้ส่วนนี้ก็เตรียม ทอดกระเทียม
น้ำเดือดยังเอาเนื้อปลาใส่เนี่ย
เดือดแล้วครับ
โอ้
นี่เตรียมทอดกระเทียม
เยอะไปป่ะเนี่ย
ไปหมักไม่และไอ้เนี่ยก็คือผัดใส่หน่อไม้ดองไอ้พวกปรุงพวกอะไรมัน
ให้พลอยกินเลยอ่ะ
3 เมนู
เจ๋งเลย
เดี๋ยวรอกินกันนู่นทีมงานครับผมรอ
เอาเนื้อใส่อีกผัดเนี่ยน้อยไปเปล่า
อะไรนะ
เนื้อใส่ผัดอีก
ผัดไหมนี่ไง นี่ไงเนื้อผัด
ซีดเลยครับ
ทีมงานรอกิน
ไม่ใส่อีกนั่นแหละโอเค
อ่ะ อันนี้ทอดกระเทียมแค่นี้เนาะ
ไม่เอาชิ้นเล็กดิชิ้นเล็กใส่ ผัด นี่ทอดแบบนี้มันอร่อยไงเนี่ย
อุ้ยน้ำส้ม
ได้ครับ
นั่นแหละ เดี๋ยวเลย
เดี๋ยวหมักทอดกระเทียม เอาละ
โอเค
นี่ก็ต้ม เดี๋ยวรอน้ำเดือดเดี๋ยวเราก็ปรุงทีเดียวไฟมันไม่แรงครับผมไม่ใช่ไฟมันไม่แรงเนี่ย ไฟมันได้แค่นี้
บุรีเหรอ
แล้ว
อ่ะ
รอกินครับ
ต้ม เดี๋ยวรอกันครับ รอเป็นไหม ตกได้ไหมอะตกอะฮะ ตกเองอะตกได้ไหม
แหม่
ทำไมต้องให้ผมตกให้กินด้วย
ขี้โม้ชิบหาย
ได้ครับรอครับ
ตกได้ตัวเดียวขี้โม้ชิบหาย
เอานี่มาหิว เราไปวัดเราหิว
เสือหิว
เสือหิว ไม่ได้หิวโหยหิวหอยหิวหอย
ดูต้มยำครับ เสร็จแล้วเมนูแรก
ต้มยำปลาคังนะลูก
ต้มยำปลาขาว สุดแซ่บเลยครับ ตักมาอีกแล้วต้มยำนี่
กินทำไมเรา
มือไม่ว่างเหรอ
กินทำไม
แซ่บขนาด
อันนี้เป็นผัดนะครับ ผัดปลาขาวใส่
หน่อไม้
หน่อไม้ดองเนาะ
ขนมวัดอร่อยดีว่ะ
จวบ
คือลงทานเยอะมากนะเพียงแต่ว่า
แซ่บ
เรา
อันนี้อะไรครับ
คือเวลากูจะติ๊บแบบกูจะติ๊บ 100 กูจะติ๊บ20อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้
เมนูสุดท้ายใช่ไหมครับ โอ
ปลาเขาทอดกระเทียมค้รับ
ป่ะ
ยปลาขาวทอดกระเทียมครับ
ไอ้เหี้ยใครวะไปมูลบาร์ติ๊บทีละ 20
สุดยอดเลยครับ
เป็นแบบบ้านๆครับผม
มึงติ๊บทีเดียวแล้ว 100ไปเลย
อร่อยไหมอร่อยไหมชิมยังชิมยัง
อร่อยครับ
ควักออกมาแม่ง
คือรีบทำอ่ะ
แบงค์ร้อยแบงค์พันให้เขา 20แล้วไปมองนมเขาแบบหลายรอบมากเลยเฮี้ยนลงกวงอ่ะ
ก็เลยไม่อยากทอดให้มันกรอบเพราะว่ากลัวกระเทียมมันไอเนี้ย กลัวกระเทียมมันดำ
โอเคครับ
แต่ก็อร่อยเอารสชาติแบบพื้นๆไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยครับ
โอ้มึงให้เขาไปเยอะๆหน่อยก็ได้
จริงๆอะผมไม่ได้เตรียมเบ็ดอะไรมาเลยนะ ผมมายืมอุปกรณ์ทุกอย่างที่นี่
เป็นพระเอกเลยครับวันนี้
เออ ไม่ได้ตั้งใจมาตกหรอกจริงๆแล้ววันนี้ผมเบื่อในการตกปลามานานแล้ว
เราวันนี้
จริงๆอะชอบตกปลาแหละ
น่า
แต่ คือเห็นหมายมันไม่โอเคอะ
อ๋ออันนี้
ผมก็ไม่ชอบ
ที่มึงยืมตังไปตลาดเมื่อกี้ป่ะ
ที่ยืมตังค์ไปซื้อนะ
ไม่ใช่ ไปดูต้นคลิปเอาครับ
นี่มึงต้องตกให้ได้กุ้งป่ะวะ
โอเคครับลำลากันด้วย
กุ้งก็มีกุ้งก็มี
กุ้งเผาอะไรเงี้ย
ปลาทอดนะครับ
กุ้งตกมา2 วันแล้วยังไม่กินตัว
เจอกัน แล้วเจอกันทริปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
จะรอแค่ต้มยำก็พร้อมแล้ว